คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์ที่มีข้อความ SMS เด้งเข้ามาและบอกว่าปล่อยเงินกู้หรือว่ากู้เงินผ่านอนุมัติไวใช้เอกสารไม่กี่อย่างแล้วก็มีลิงก์มาให้ดาวน์โหลดไหมครับมันจะเข้ามาในการที่เป็นเว็บไซต์โฆษณา pop-up ขึ้นมา1อย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่งเข้ามาในข้อความ SMS หรือบางทีเข้าไปในเรื่องของการสมัครงานตามกลุ่มสมัครงานต่างๆนะฮะในการปล่อยเงินกู้บางคนด่วนร้อนเงินอยากได้เงินกดจิ้มคลิงเข้าไปนะฮะกลายเป็นว่ามันบอกว่าให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน
ครับ อืม
Line ครับแล้วก็มีติดตั้งกลุ่ม Line หรือว่าอาจจะเป็นแอปพลิเคชันโดยเฉพาะของตัวกู้เงินทิปหรือกู้เงินออนไลน์นี่แหละโดยเอกสารที่มีการเตรียมเนี่ยแล้วก็เป็นการหลอกล่อเนี่ยจะใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อไม่ว่าจะเป็นวงเงินสูงอัตราดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเงินเร็วเอกสารใช้น้อยเนี่ยวิธีการคือประมาณนี้เลยคุณผู้ชมให้มองแล้วก็นึกภาพตามนะฮะมันจะเป็นลำดับขั้นตอนเลยทีนี้พอคนจิ้มเข้าไปแล้วสมัครปรากฏว่าอยากจะกู้เงินสมมติสัก 50,000 บาท
ครับ
ก็จะต้องมีวิธีการลงทะเบียนก่อนเปิดบัญชี
อืม
500 บางคนบอกอุ๊ย 50,000 บาทงั้นขอเป็นค่าธรรมเนียม 5,000 บาทให้โอนมาก่อน
อืม
โอนไปเสร็จปุ๊บรอเมื่อไหร่เงินกู้จะผ่านสักทีอนุมัติยังไม่ได้สักที
ครับ
ไหนบอกอนุมัติไว 5,000 บาทสูญหายไปซะงั้นเลย
ครับ
มีเข้ามาร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับกว่า 400 รายด้วยกันนะฮะล่าสุดเองนะฮะทางตำรวจไซเบอร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้เปิดปฏิบัติการนะครับทลายแก๊งจีนปล่อยเงินกู้ออนไลน์แล้วก็จับตัวกันสาวจีนเนี่ยได้คาสนามบินสุวรรณภูมิเลยเป็นการปิดนะฮะปฏิบัติการแบบ shutdown fake loan ครับ มาดูปฏิบัติการนี้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่ผมเรียกได้ว่าหลายคนน่าจะยืนลุกขึ้นปรบมือกันในตอนนี้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ครับ shutdown fake loan ทลายเครือข่ายชาวจีนแก๊งเงินกู้ทิพย์ออนไลน์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินกันไปเนี่ยความเสียหายรวมกว่าถึง200ล้านบาทเนาะเรื่องนี้ขอบคุณทางด้านของพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์ด้วยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีท่านก็มาแถลงพร้อมด้วยกับพลตำรวจตรีไพโรจน์สุขรวยธนโชติรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและพลตำรวจตรีชรินทร์โกพันตานะครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 5 ซึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะปฏิบัติการครั้งนี้เป็นปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Shutdown Fake Loan เป็นการทลายเครือข่ายแก๊งชาวจีนที่มาปล่อยเงินกู้แบบออนไลน์และเป็นเงินกู้ทิพย์อ่ะถ้าเป็นเงินกู้ที่มันได้เงินจริงเนี่ยมันก็ดูแบบก็ยังพอมีได้รับบ้างเนาะแต่นี่คือโอนไปไม่ได้เงินกลับมาเลยคุณผู้ชมซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะต่อเนื่องมาเป็น
ครับ
EP ที่ 2 หรือ episode ที่ 2 แล้วนะครับโดยพลตำรวจตรีอำนาจเนี่ยท่านบอกว่าการปฏิบัติการดังกล่าวนะครับก็เป็นการปฏิบัติการภายใต้การนำและการดำเนินการของพลตำรวจตรีชรินทร์โกพันตาซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 5 นี้แหละก็สั่งการนะครับขยายผลการจับกุมบอกคุณผู้ชมเลยนะเครือข่ายหลอกเงินกู้ที่ตอนนี้เนี่ยมีการออกหมายจับผู้ต้องหานะครับ 52 ราย โอ้โห มันเป็นขบวนการมากเลยนะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปต้องลุกขึ้นยืนปรบมือจริงๆ เพราะว่าจับกุมไปได้แล้วกว่า 40 รายนะครับ จะพยายามนะฮะ อาจจะต้องมี EP 3 หรือ episode 3 เพื่อที่จะ shutdown เครือข่ายนี้ให้หมดไปนะครับ โดยเมื่อปลายเดือนเมษายน 66 ที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวบอกพฤติการของคนร้ายก่อน อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ ขบวนการนี้เนี่ยใช้วิธีการนะฮะสร้างความเสียหายในการหลอกเหยื่อกว่า 400 ราย ให้กู้เงินผ่าน 1 ก็คือเว็บไซต์ แล้วก็ลิงก์ข้อความที่ส่งมาเป็นแบบลิงก์ข้อความสั้นๆใน SMS ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รับมาบ้างแหละ เพราะผมเองเนี่ยก็ได้รับมาเหมือนกันนะครับ คือมันอยู่ใน SMS ข้อความในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเลยนะฮะ แล้วมันจะส่งมาประมาณว่ากู้เงินอนุมัติไวอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพอคนคลิกลิงก์เข้าไปแล้ว ปรากฏว่ายังไงฮะ มันก็ออกอุบายโฆษณาชวนเชื่อในลักษณะที่ว่าให้วงเงินสูง อัตราดอกเบี้ยต่ำอนุมัติเงินเร็ว แล้วก็ใช้เอกสารน้อยนะครับ ทีนี้ยังไงฮะ ก็บอกให้ add ไลน์ add ไลน์ไปเสร็จปุ๊บ ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เงินกู้ของมิจฉาชีพ โดยก็จะอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยจะได้รับเงินนะฮะตามที่ขอกู้เงินยืมจริง แต่ต่อมามันก็ยังไงครับ มีเงื่อนไขต่างๆ มากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็เมื่อผู้เสียหายเนี่ยพอหลงเชื่อโอนเงินไปแล้ว เงินก็ไม่ได้รับเงินในเรื่องของการกู้เงินแต่อย่างใด จะขอเงินคืนมาในเงินค่าธรรมเนียมก็ไม่ได้รับคืนนะฮะ จึงรู้ตัวแล้วแหละว่าน่าจะโดนหลอกลวงนะครับ ก็ดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ผ่านระบบการรับแจ้งความออนไลน์ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละสืบสวนหาผู้ตัวกระทำผิดเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ทีนี้ปุ๊บ คุณผู้ชมครับเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาวันที่ 20 มิถุนายนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สืบสวนติดตามจนทราบว่าหญิงชาวจีนรายหนึ่งเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับนะฮะกำลังที่จะดำเนินทางเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศ ก็เลยรีบเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูสิดูดิทรัพย์สินของแบบแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยอะ
ครับ
นี่คือได้มาจากการหลอกลวงทั้งนั้นเลยนะตุ๊กตาบอสเนี่ยโอ้โหแล้วก็ แว่นตากันแดดก็คือของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย ที่เห็นนี่คือไม่มีอันไหนที่เป็น no name เลยนะฮะซึ่งหญิงสาวรายนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในขบวนการนะครับที่หลอกลวงประชาชนคนไทยนี่แหละ ซึ่งเข้าไปจับกุมนะฮะได้ทันทีที่สนามบินสุวรรณภูมิ เจ้าหน้าที่ก็นำส่งพนักงานสืบสวนนะครับดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วก็สอบสวนขยายผลจนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้นะฮะเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเนี่ยคอนโดหรูอย่างที่บอกโอ้โหยึดทรัพย์สินมากว่า100 ล้านบาทคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตรวจไปถึง 3 คอนโดด้วยกันรองเท้าแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนม เครื่องสำอางรวมไปถึงกระเป๋ากระปุ้งกระปิ๋วเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม คือมันเยอะจริงๆอ่ะจากการหลอกลวงมานี้เพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินที่เป็น จับต้องได้เท่านั้นนะฮะยังมีมูลค่าเงินที่อยู่ภายในบัญชีที่หมุนเวียนมากกว่า น่าจะหลักพันล้านบาทคุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้พอตรวจสอบขยายผลเนี่ยปรากฏว่า เธอเนี่ยเป็นเพียงแค่คนดูแลในเรื่องของช่องทางการเงินเท่านั้น ก็คือเหมือนจะต้องเอาเงินนี้ไปหมุนโอนไปให้ที่ใคร หรือจะต้องเดินบัญชียังไง หรือรับเงินมาแล้วต้องไปโอนให้บัญชีม้ายังไงอย่างไร แต่ปรากฏว่าตัวการจริงๆเนี่ยก็คือสามีของเธอนะครับที่เดินทางหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมตำรวจจับมาไม่ทันล่ะ ไม่รู้ตัวการก่อนหน้านี้หรอทำไมถึงจับไม่ทัน เพราะว่าสามีเนี่ยเพิ่งจะหนีออกไปได้ไม่นาน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่ตรวจสอบไปเนี่ยเส้นทางการเงินก็คือไปเจอกับภรรยาคนนี้ก่อน ก็คือหญิงสาวชาวจีนรายนี้ คือมันยังไม่ไปถึงต้นตอในเรื่องของสามีของเธอนะฮะ เพราะฉะนั้นในการขออนุญาตหมายศาลจับเนี่ยก็คือจับผู้หญิงมาก่อน พอเอาผู้หญิงมาสอบสวนก็เลยรู้มาว่าสามีของเธอนี่แหละที่เป็นตัวการแล้วก็เป็นหนึ่งในขบวนการนะครับที่ยังคงลอยนวลกันอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะต้องขออนุมัติหมายศาลนะครับเพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยกันต่อไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงปฏิบัติการแถลงการปิด shutdown fake loan ใน EP 2 นี้กันหน่อยดีกว่าครับ
รายละเอียดเนี่ยคงทราบมาจากข้างในแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ว่าอาจจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เราทำการตรวจค้นมานะครับ ก็คือ เราพบบัญชีธนาคารนี่นะครับ บัญชีธนาคารเนี่ยเขาก็ที่อยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ประมาณเหลือประมาณ2ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่า2ล้าน3แล้วก็เขาก็ใช้บัญชีเนี่ยในการหมุนเวียนนะครับ มี2บัญชีกับบัญชีธนาคารกรุงเทพ นะครับสองสามีเนี่ยนะครับ ก็ใช้2บัญชีนี้ ก็มีสิ่งสำคัญที่เขา ดำเนินการในทางธุรกรรมนะครับ เขาก็จะมาซื้อห้องคอนโด นะครับ ในคอนโด1ห้องเนี่ย20 กว่าล้านนะครับ เขากำลังตกแต่งอยู่นะครับ คอนโดหรูนะครับ อาจจะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปจองอีก2ห้องเหมือนกัน ในราคาเป็น10เป็นหลัก10ตลอดนะครับ เขา ไปจองอยู่อีก2ห้องบวกกับอีกหนึ่งห้องของเขาเนี่ย ก็จะเป็นชื่อเขา เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เงินนะไม่รู้จากไหนมาจากไหน บอกว่าแฟนเขาเป็นคนดำเนินการมา เป็นคนดำเนินการมาแต่เขาว่าใช้ชื่อเขาเหมือนกับมีรถพอสอีกหนึ่งคัน มีอีกหนึ่งคัน ซึ่งเป็นชื่อสามีเขา เขาเคยนั่ง ราคา11 ล้านบาทเขาเคยนั่งนะครับ เคยนั่งแต่ว่า จะบอกตลอดว่าไม่รู้เอารถมาเป็นยังไงจนผมก็ยังมาซักเข้าก็คือ ตอนหลังก็ไม่ยอมรับก็เป็นของชื่อของแฟนเขาเขาจะแบบเหมือนกับปฏิเสธที่จะให้การหรือให้การวกวนเมื่อเช้านี้ก็ให้การอีกแบบหนึ่งแล้วก็ ช่วงมาวันนี้ช่วงบ่ายๆก็อีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็ใช้ ใช้ชีวิตแบบก็ค่อนข้างจะแบบ หรูหรานะครับใช้รถพอร์ตต่างๆนาฬิการองเท้าแบรนด์เนมอะไรต่างๆนาฬิกาหรูต่างๆนะครับเพราะเขาเหมือนกับที่เราเคยเจอทั่วๆไปเลยนะครับที่เราจับทุนจีนต่างๆจะมีลักษณะแบบตุ๊กตาอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็มีใช้ชีวิตที่อยู่คอนโดในราคาแพงๆย่านใจกลางเมืองรถหรูๆ นะครับนี่ในเบื้องต้นที่เราพบนะครับแล้วก็จะมี ในวงนี้จะมีทุนหมุนเวียนในระบบเนี่ยหลายร้อยล้าน นะครับเป็นกลุ่มที่สามารถที่ว่าเรียกได้ว่า คือเขาเนี่ย อาจจะมีเบอร์ใหญ่อีกคนหนึ่ง ซึ่งคือเป็นนายทุนใหญ่เป็นหลักใหญ่นะครับแต่พวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิด ไม่ว่าจะด้านการเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็จะซื้อในนามของกลุ่มผู้ต้องหานี้นะครับอาจจะมีคนใหญ่ที่ถือเปล่าแต่สิ่งสำคัญนะครับสุดท้ายแล้วนะคนจีนเนี่ย ผมสังเกตดูนะ จะมีลักษณะเอาเงินเนี่ยเข้ากับคริปโตมี wallet วันนี้เราก็ไปเจอมานะครับเนี่ย มีกุญแจ2อันแต่เรายังไม่ได้เปิดไป forensic อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยคน ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับในกระเป๋าเนี่ยเขาจะมี wallet ไม่รู้ชื่อสามารถที่โอนเงินไปอยู่ต่างประเทศหรือหนีไปเนี่ยแฟนเขาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนถือรหัสหรือเปล่าซึ่งไปประเทศสิงคโปร์แล้ว หนีไปแล้วนะครับเนี่ยอันเนี้ยถ้าเขาว่ารู้รหัสเขาก็สามารถที่จะ นำเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยออกไปใช้ได้เลยเพียงแค่มีรหัสนะครับอันนี้คือคีย์ที่เราเจอนะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่บอกรหัสนะครับ ก็ส่วนอื่นก็ เนี่ยนะครับที่เห็นนะครับแล้วก็สามารถได้ เดี๋ยวลอง forensic เกี่ยวกับเรื่อง ที่โน้ตบุ๊กที่เขาใช้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้การอันนั้นเป็นจะได้เตือนไปในตัวด้วยแต่มันเป็นระบบ fake loan นะครับก็เชิญ
คือต้องเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับ ในส่วนของการหลอกลวงทางออนไลน์มันมีหลายประเภท ไอ้หลอกให้กู้เงินไม่ได้เงินก็เป็นประเภทหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแผนพฤติกรรมอาจจะคล้ายๆกัน ก็คือ นายทุนที่เป็นคนจีนเนี่ยก็จะใช้ฐานการหลอกลวงเนี่ยน่าจะอยู่จากการสืบสวนนะครับ อยู่นอกประเทศ แล้วก็ใช้คนไทยเนี่ยหลอกคนไทย นะครับ ใช้คนไทยหลอกคนไทย แล้วผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เงินเนี่ยก็จะมาผ่านโพยกวนนะครับ ผ่านโพยกวนผ่านรับแลกเงินนะครับ มายังนายทุน ซึ่งจริงๆนะก็ถือพาสปอร์ต จีน แล้วก็มี พาสปอร์ตของกัมพูชาข้ามไปข้ามมาระหว่างไทย กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ในส่วนเนี้ยเขาก็หลังจาก ได้เงินได้ผลประโยชน์มาเนี่ยผ่านโพยกวนผ่านต่างๆก็จะมาแปลงสภาพนะครับเป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นเนี่ยของแบรนด์เนมรถหรูอะไรต่างๆนะครับพูดง่ายๆก็คือ เขาซื้อแพลตฟอร์มนะครับเป็นลักษณะแผนอุตสาหกรรมคือซื้อแพลตฟอร์มการหลอกแต่ละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น call center หลอกให้กู้เงินหรือการเทรดเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็ซื้อแพลตฟอร์มแล้วก็ใช้คนไทยเรานี่แหละนะครับหลอกคนไทยเพียงแต่ว่าฐานเขาอยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ หมุนเงินเข้ามา ในประเทศไทยนะครับซึ่งแผนอุตสาหกรรมที่เราทำมาทั้ง EP 1 EP 2เนี่ยนะครับ แล้วก็จากการสืบสวนเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้แทบทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มทุนจีนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อของแบรนด์เนมซื้อรถหรูอะไรต่างๆแผนอุตสาหกรรมเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คือการหลอกเนี่ยมันอย่างที่ผมเรียนว่าการหลอกทางออนไลน์มีหลายประเภทนะครับอย่างหลอกให้กู้เงินเนี่ยก็เป็นลักษณะของการ ให้ ส่ง SMS มานะครับจากต่างประเทศผ่านระบบ VoIP บ้างอะไรบ้างนะครับส่งเข้ามาใน มือถือของเหยื่อนะครับ ว่าจะให้กู้เงินนะสมมติเรื่องกู้เงินเนี่ยเสร็จแล้วก็ ไม่ได้เงินจริงหรอกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจะต้อง ใส่เงินเข้าไปในระบบนะครับโอนเงินเข้ามาก็อ้างว่า โอนเงินเข้าไปโอนเงินเข้ามาก็บอกว่าเราโอนบัญชีผิดพลาดต้องมีแก้ไขระบบ คือหมายว่าเหยื่อก็จะต้องโอนเงินไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้เงิน บางคนอาจจะกู้สักแสนแต่ว่า โดนเป็นล้านก็มีโดนไปหลายๆแสนก็มีซึ่งเมื่อรวบรวมความเสียหายเนี่ยมันเยอะนะครับแล้วเขาก็หมุนเงินในระบบ มาทำในลักษณะที่ผมบอก คืออย่างนี้ครับผมเรียนว่าไอ้เคสหลอกให้กู้เงินเนี่ย มันมีหลายแบบบางครั้งเนี่ยชาวบ้าน ก็เดินเข้าหาเพราะด้วยสภาพเศรษฐกิจ ด้วยอะไรด้วยโควิดอะไรต่างๆก็อยากจะหาแหล่งเงินกู้ซึ่งถ้าไปที่ธนาคารเนี่ยมันก็คงจะต้องมีการแสดงตัวตนลำบากอ่ะหรืออาจจะกู้มาหลายๆที่แล้วนะครับ ไม่ได้ นี่การกู้ผ่านทางออนไลน์มันก็จะง่ายใช่ไหมครับอยู่บ้านก็ทำได้ ก็ อาจจะเข้าไปดูในเฟซหรือดูจาก SMS ที่เขาส่งมา ตามมือถืออะไรต่างๆก็เข้าไป เจรจาก็ไปคุยก็จะมีก็เข้ากระบวนการของเขาในการหลอกลวง นะครับอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการว่านะครับผมว่าก็ อาจจะไม่เบอร์หนึ่งแต่ก็ใกล้ชิดผมว่าใช่ เพราะว่าเรายังมีเคสลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ อีกหลายช็อตที่เราจะทำที่จะเป็น EP 3 EP 4 นะครับ ซึ่งมีการไปซื้อคอนโด อันนี้ 24 ล้าน อันนี้เดี๋ยวเราทำต่อเนี่ยมี 60 กว่าล้านก็มีนะครับ การกู้เนี่ยผ่าน สมมุติจะกู้แสนนึงนะครับ เขาก็ให้ยอดเงินกู้ตามนั้นแหละ เพียงแต่ว่า ก่อนที่คุณจะได้เงินเนี่ยมันก็ต้องมีค่า เขาเรียกอะไรหักเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะคุณอาจจะต้องค้ำประกันเงินกู้ หรือเมื่อเขาโชว์ปลอมๆว่าเงินกู้เสร็จแล้วได้แล้วเนี่ย แต่ว่าเวลาจะดำเนินการต้องมีค่าค้ำประกันนู่นนี่นั่น เหยื่อก็คิดว่า เงินนะกู้ได้แล้ว เสียค่านู่นนี่นิดหน่อยก็สามารถที่จะกู้ได้ มันก็ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ไม่แน่นอนครับ ไม่แน่นอน แล้วแต่เขาจะคุยกับผู้เสียคุยกับเหยื่อ ซึ่งเหยื่อบางทีเมื่อคิดว่าเงินที่จะได้มันคุ้มและง่ายก็เข้าสู่กระบวนการเขา โดยเฉพาะไอ้หลอกให้เงินกู้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยแม้รวมคนเนี่ยเยอะ แต่ว่าความเสียหายต่อรายจะน้อย อย่างเคสเนี่ย ดูแล้วหลักหมื่นนะครับในเงินกู้ที่โอนเข้าไปไอ้ความเสียหายที่โอนเข้าไป เพียงแต่ว่าแม้รวมความเสียหายมันเยอะ คนมันเยอะ จำนวนความเสียคนเนี่ยมันเยอะ แต่ความเสียหายต่อรายจะน้อย ตอนนี้เรารวม EP 1 EP 2 ประมาณ 448 ประมาณนัก 170 กว่าล้าน เดี๋ยวเราต้องรวบรวมพยานหลักฐานอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการว่า อันนี้เขาแปลงทรัพย์สินนะมันไม่ความเสียหายเขาแปลงทรัพย์สินที่เขาหลอกมาได้ เฉพาะคอนโดก็ 24 แล้วครับ
ของ24แล้ว
อันนี้2.3 ล้านที่เราอายัดทัน
ครับคือขออนุญาตนะครับก็มีเงินในบัญชี2 ล้าน แล้วก็คอนโดเนี่ยคอนโดก็24 ล้านที่เขาซื้อใหม่ซื้อนะแล้วก็ซื้ออีก2 ห้อง ซึ่งดาวไปแล้วเกือบอีกเหลืออีกนิดเดียวก็จะโอนกรรมสิทธิ์แล้วอันนั้นก็เป็นหลายสิบล้านนะครับแล้วก็รถ นาฬิกาซึ่งเขาแปลงจากเงินจากการหลอกลวงมาก็มาซื้อพวกนี้ที่เราตรวจสอบพบนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นร้อยอ่ะครับเพราะว่านี่เราตรวจ คือเรารีบดำเนินการแต่ว่าเราก็ต้องขยายผลต่อไปอีกนะครับก็ผมอยากจะกินนี้ขอเสริมท่านผู้การนิดนึงเกี่ยวกับรูปแบบ ของคนร้ายนะที่ลักษณะนะครับอันเนี้ยเขาก็จะแบบโฆษณาลักษณะพิเศษคือ จะให้วงเงินสูงแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็โอนอนุมัติเงินเร็ว แล้วก็ใช้เอกสารน้อยไม่มีคือผิดกับธนาคารน่ะถ้าเราไปกู้ธนาคารเนี่ยเราจะเห็นไหมตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่คนซึ่งได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้ว นะครับไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นระดับ ระดับกลางๆซึ่งได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ยถ้าไปธนาคารเนี่ยอาจจะไม่ได้อาจจะติดเครดิตบัตรเครดิตบูโรพอมาเนี่ยหลักเกณฑ์ก็น้อยได้เงินก็เร็ว นะครับเหมือนกับสมประโยชน์กันทั้งคู่ พวกนั้นก็ถ้าเกิดว่ามากก็คงไม่มีเงินนะครับอันนี้เพราะว่าหลอกรายย่อยไปเรื่อยหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นหนึ่งแสนแต่ มันเป็นปริมาณมากเนี่ย ยอดรวมก็จะเยอะเป็นร้อยร้อยล้านนะครับแล้วก็จะเสริมท่านผู้การอีกนิดนึงคือ พวกจีนพวกนี้ผมสังเกตดูนะหลายๆรายแล้วเนี่ย ที่ว่าเป็นระดับต้นๆเพราะว่าสังเกตดูนะที่ผ่านมาจะเป็นบัญชีม้าหมดตัวเองจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องจะเอาตัวเองเนี่ยพ้นไปหมดและคนไทยจะกลายเป็นเหยื่อ คนไทยที่จะจับนะเป็นเหยื่อของคนจีน คนจีนนะคนจีนไปถามดูเถอะรู้ว่า ชาวจีนชาวจีนชาวจีนแต่ไม่สามารถที่จะจับกลุ่มได้อันนี้เขามีอยู่เส้นเงินอยู่เส้นหนึ่งซึ่งเขาพลาดมาเขาโอนผิดมาโอนเข้ามาเข้าคนจีนด้วยกันเองเลยคนจีนก็ยังบอกว่าเอ้ยทำไมโอนมาให้เขาโดยตรงปกติเนี่ยจะให้โอนแบบคนไทยแล้วก็บัญชีม้าแต่วันนี้มาทำให้เราจุดเนี้ย ทำให้เราสามารถที่จะไป สืบสวนต่อแล้ว จนจับผู้ต้องหาชาวจีนนี้ได้ นะครับอันนี้เป็นเคสพิเศษแล้วก็ปกติเนี่ยสังเกตดูนะจะเป็นบริษัท ไม่ใช่คนไทยถ้าคนจีนก็เป็นบริษัทในรูปแบบบริษัทซึ่งคนไทยถือ51แล้วคนจีนถือ49จะรูปแบบบริษัทตลอดที่เราผ่านมานะครับแต่อันนี้มันเหมือนก็เป็นเหตุนะ เป็นเหตุให้เขาเนี่ยผิดพลาดอันนี้ทำให้เราจับได้นะครับอันนี้เป็นภาพย่อๆนะครับ ตอนนี้เราอายัดไว้อีกนะครับอายัดไว้5 4หรือ5นะที่เรา อายัดอีก4รายในเส้นนี้นะเฉพาะเส้นเงินอันนี้นะมีอายัดอีก4รายอันนี้ ยังอยู่แล้วอายัดครับ เป็นคนไทยเป็นคนไทยครับอายัดอยู่เลยครับมีหมายจับใช่ไหม มีหมายจับแล้วก็อายัดอยู่ครับสามีเนี่ยยังครับยังแต่เรากำลังคือตอนแรกเราก็ยังไม่ได้พบหลักฐานแน่ชัดแต่เมื่อเราไปค้นแล้วเนี่ยเราก็เจอหลักฐานอะไรอีกหลายๆอย่าง ในการที่จะเรารู้เลยว่า สองสามีภรรยาเนี่ยร่วมกันแน่นอน ร่วมกันครับส่วนใหญ่นะภรรยาก็จะบอกว่าไม่รู้เป็นเรื่องสามี สามีตลอด ภรรยาเนี่ยเพียงแต่ว่ามีชื่อเฉยๆแต่เงินที่ได้มาเนี่ยสามีเอามาแต่ไม่รู้มายังไงเพราะฉะนั้นเขามือพฤติการที่ร่วมกันอยู่แล้วครับ ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชนอันนี้เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินแยกกันแต่เป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันแต่โดนสอง ความผิดมูลฐาน จนมาออกทางไอ้นี่ไอ้ฟอกเงินอีกครั้งนี้ครับ คือตอนแรกเราไปออกเป็นฉ้อโกงประชาชนก่อน ความผิดมูลฐานใน ความผิดมูลฐานเสร็จแล้วเราก็มาดูในรายละเอียดในเส้นเงิน นะครับรู้ว่าเอ๊ะมีการทำเป็นกระบวนการพอเจาะไปรายละเอียดแล้วมีทำเป็นกระบวนการมีคนจีนอยู่ด้วยแล้วก็มีโอนทรัพย์สินมีการนำเงินต่างๆที่ได้มาซื้อคอนโด เราก็ถึงขออนุมัติศาลออกหมายจับคดีฟอกเงิน จากข้อมูลอันเดิมมาแหละ ข้อมูลอันเก่าที่จากการฉ้อโกงประชาชน เราก็เพิ่งมาพบหลักฐานหลายๆอย่างวันนี้นี่แหละ ครับ ครับแล้วก็เราก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขออนุมัติศาลเอาเดี๋ยวเราต้องตามไงฮะเดี๋ยว นาฬิกาอยู่นาฬิกาเนี่ยเห็นว่าเขาถ่ายใส่ข้อมือตอนออกสนามบินนะฮะอ๋อติดไปด้วยครับครับครับ ก็ ไปพร้อมกันนะแต่ว่าสามีไม่มีหมายจับ เราไม่ใช่ไม่มีหมายจับก็คือตอนแรกเรายังไม่พบความเชื่อมโยงเรายังไม่รู้เราดูแต่เส้นเงินเส้นเงินเนี่ยมันจะเห็นจากกับบัญชี บัญชีเป็นส่วนใหญ่บัญชีเมียหมด บัญชีผู้หญิงผู้ต้องหาบัญชีอย่าพูดง่ายๆอะไรที่เป็นหนังสือเป็นเอกสารใช้ชื่อต่างๆจะเป็นเมียเพราะฉะนั้นเราก็เจอเส้นเงินเนี่ยก็จะเจอเมีย แต่ว่าผัวเนี่ย มันเหมือนก็เป็นคนที่ให้ดำเนิน ใช้ไม่เป็นเอกสารใช้ในการพูดพฤติการเอาเงินเข้าไปเอาเงินนี่ไปนะแต่จองชื่อเมียเราก็เพิ่งมาพบนี่เองนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมโยงครับ เราประสานกับตม.ไปแล้วฮะประสานตม.ไว้ล่วงหน้าแล้วครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมทราบเนี่ยคือมันเป็นเทคนิคนะครับ wallet นั้นเนี่ยสามารถตรงนี้หรือทำใดเนี่ยเขาจะมีเจ้าเนี่ยเป็นรหัสส่วนตัวอยู่แล้วก็ไปเปิดสามารถที่จะเอาไปเอาอันเนี้ยไปเปิดต่างประเทศหรือนี่ได้ เอาไปใช้เงินเหมือนกับแบบ กระเป๋าเงินเหมือนบัตร ATM อะว่าสามารถที่จะไปใช้ไปกดที่นู่นนี่ก็ได้ที่นี่ก็ได้แต่อันนี้ไม่ต้องเอาอันเนี้ยเอาไปเปิดได้เลย เอาไปเปิดได้หรือมีรหัส บัญชีเขาก็จะมีบัญชีอยู่ตอนนี้เรากำลังแกะรอยอยู่ ในมือถือเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าเงินในแพลตฟอร์มอยู่คือตอนนี้เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นมีเงินอยู่ในแพลตฟอร์ม ก็เรากำลัง forensic เกี่ยวกับไอ้ในตัวมือถือเขาว่ามีแพลตฟอร์มมีเงินอะไรบ้างอยู่
เขาเอาเงินเหยื่อไปซ่อนไว้นั้นถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เอาเงินเหยื่อไปซ่อนไว้ในตัวแพลตฟอร์มนั้น
ใช่
แล้วจะเอาเงินเหยื่อออกมาได้โดยต้องเข้าไปกดรหัสใน wallet
ใช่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 
ก็จะโยนเงินจากในกระเป๋า
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะอาจจะไปโอนไปอยู่ที่ไหนไปโอนให้ใครไปโอนอีกทีหนึ่ง
ไปเข้าบัญชีม้า
ใช่ใช่ครับเขาก็ต้องเป็น exchange ออกไปแบบ พวกนี้จะออก exchange อีกทีออกจะไปซื้อขายในคริปโตในใบ ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาจะออกไปและแต่ที่เขาจะใช้แพลตฟอร์มดังๆต่างๆนั้นเนี่ยฮะก็เขาบางทีนะเป็นการซื้อขายก็ซื้อกันนี่เลยสมมุติเรามีเหรียญก็โอนเหรียญกันเนี่ยเอาเงินสดก็มีแล้วแต่หรือโอนในกระดานก็มีแล้วแต่ที่เขาจะตกลงกัน กันโอนสมมุติว่าเขาใส่ในแพลตฟอร์มหนึ่ง ก็ประกาศขายในแพลตฟอร์มหนึ่งนี้ได้เลยในที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยแพลตฟอร์มเนี้ยอาจจะมีทั้งใครต้องการซื้ออะไรก็ได้